จุงกะสวัสดีแซมซายกุนะ ตะไงแน่ สิงแอบรรยากาศถนนต้นตาลจะฝากแซมซายกุนะนะครับ ถนนแน่เป็นถนนยอดฮิตเลยครับ ถนนต้นตาล อยู่ระหว่างเส้นอุทุมพรพิสัย กนายีปรางค์กู่ครับเด้อ นี่ครับ กนาแน่เป็นกนาที่ฮิต ยอดฮิตนะครับ อะไดโจแล้วก็จะถ่ายรูปจะเช็คอินนะครับ กนาคาวตาลนะครับ จะฝากแซมซายครับผม ตาลครับ แซมซาย นี่ครับ บรรยากาศ กะเตอแน่ก็กะเตอพละเมียครับ บรรยากาศดี บรรยากาศอ้อครับผม อันนี้ผม ตอนนี้ก็คือผมอยู่ที่ระหว่างกนาเทาะทุ่งชัยครับ จีเทาะโคกจานนะครับ นี่นะครับ บรรยากาศคาวตาลนะครับ คาวตาลฝากแซมซายกุนะนะครับ บรรยากาศเทาะแคร่มาให้นะครับ คาวตาลนะครับ เกิดกูตั้งซุยกะ อีซุยกะนานะครับ เบียร์กะนาเลยนะครับ คาวตาลแน่ก็เจาะโดยท่านตำรวจดาบวิชัยนะครับ เป็นกุยเจาะนะครับเนาะ นะครับ นะครับ กะเตอที่เกิดอีเกิดปลายก็ ชาวบ้านก็จะแอบไล่จะไต่บืนนะครับ นะครับ เจาะอันกับของส่วนรวมนะครับ ที่เราแองจิเรื่องสัตว์ด้วยนี่ก็คือไปเป็นการบวชต้นไม้นะครับ บวชต้นไม้เพื่อที่พวนจะทำลายกาหลวงนะครับ เพราะไปบางที่กะเตอแรงเนี่ย เราถึงจะจ้องแคร่จ้องไคร่แล้วเราถึงจะกาดกาตาลในพ่วงครับ ก็เลยเกิดนักอนุรักษ์เนาะจะบวชกาหลวงนะครับ นี่ครับ บรรยากาศ จะนับครับผม เนี่ยบรรยากาศสดๆ โจลูกนาทุ่งชัย โคกจาน โคกจานทุ่งชัยนะครับ เส้นแน่ ระหว่างเทาะ ระหว่างแน่ครับ ถึงกนาจะนับนะครับ กนาจะนับ แล้วก็คาวตาลจะนับนะครับ ส่วนแน่แล้วครับ นี่ครับ ชาวบ้านก็เป็นเปลือกนาจีโจสะดวกสบายครับ กนาลาดยางก็เกิดคาวตาลครับ คาวตาลจะนับครับผม เนี่ย คาวตาลนะครับ เรียกไปกนาคาวตาล กนาต้นตาลนะครับ กนาแน่ก็ฮิตนะครับ ผู้แพที่เนี่ยเลยครับ กนาแน่จะนับนะครับ ผู้แพกนาที่เนี่ยของประเทศไทยเลยนะครับ เนี่ย กนาต้นตาลนะครับ เส้นระหว่างปรางค์กู่ อุทุมพรพิสัยนะครับ อะไดโจก็จะแวะถ่ายรูปบึ้นนะครับเด้อ แซมซายกุนะนะครับ ไอ้บรรยากาศดีๆ บรรยากาศอ้อๆ จะฝากแซมซายกุนะนะครับ กนาแน่ก็ชาวบ้านเราก็สัญจรด้วยความสะดวกสบายครับ เป็นกนาลาดยางครับ แซมซาย นี่แหละครับ จิเรื่องๆ สัตว์ด้วเนี่ยนะ บูดเด้อ บูดขาวตาลนะครับ เพื่อรณรงค์อนุรักษ์ไอ้ด้วนะครับ พอไปบางทีกะเตอแรงแน่ เนาสิงจ่องละไฮครับ ละไฮสิงจะกาดขาวตาล ขาวตาลมาสิงแลนะครับ นี่คือรณรงค์ไอ้ด้วนะครับ แล้วก็แพครับ ทอ แพปาแน่ก็ทออ้อครับ ทอจะนับครับเนี่ย นี่แหละครับ โอ้ ขาวตาลก็ตะเกาตีๆ เลยครับ เจาะจะดากระหม้อแล้วครับ แพแถวนี้ก็ทออ้อครับ นี่ครับเนี่ย ทอจะนับนะครับ แต่ไปโซนแน่เนาะ ไปเนาะ โนโวเลี้ยวเด้อ คำใต้ โนโวกุยนะมาให้นะครับ นี่ครับ แต่ไปผมบรรยายเป็นภาษากูย เพราะว่าเป็นภาษาไทยหรือภาษาลาว เกิดหลายๆ ท่านบรรยายจีแล้วครับ แต่ไปลือภาษากูยเนี่ย บ่ทันได้นำเสนอนะครับ ผมเลยจะนำเสนอเป็นภาษากูยนะครับ นี่ครับ บรรยากาศถนนต้นตาลนะครับ จะนับนะครับ กะนาเส้นแนผู้ จะนับผู้แพ กะนาเส้นคะเนอะของประเทศไทยนะครับ นี่แหละครับ บรรยากาศดี บรรยากาศอ้อครับผม กะนาขาวตาลนะครับ อะไรจังเจอก็แวะจะถ่ายรูปบึ้นนะครับเด้อ เช็คอินถ่ายรูปบึ้นนะครับ กะนาขาวตาลนะครับ รุ่ง กอนกูยครับ บรรยายเป็นภาษากูยออนแซมซายอย่างนั้นนะครับ พอไปภาษาไทยภาษาลาวนะ ก็หลายๆ ท่านนำเสนอจีแล้วครับ ผมก็เลยอยากเสนอภาษาที่แตกต่างจากจโมนะครับ ภาษากูยมาให้นะครับ ภาษากูย ภาษากวยนะครับ หรือไปภาษาซุย ภาษาเยอ ภาษาบลูนะครับ อันนี้คือภาษาเดียวกันนะครับ อย่างนั้นดวดอีกเรื่องนะครับ ถ้าเกิดแซมซายประเทศไทย ประเทศลาว ประเทศกัมพูชา ประเทศเวียดนามนะครับ ที่เว้าภาษากือด้วภาษากือมาให้นะครับ โอเค ก็ขอรายงานส่ำนี้นะครับผม จุงกะสวัสดีแซมซายคุณนะครับผม